สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่ นั่นก็คือวิกฤตเศรษฐกิจ ช่วงนี้ทุกอย่างยากลำบากไปหมด ธุรกิจปิดตัว ตำแหน่งงานหายไป ค่าใช้จ่ายก็พุ่งสูงขึ้น รู้สึกเหมือนโลกมันกลับหัวกลับหางเลยใช่ไหมล่ะ แต่อย่าเพิ่งท้อไป เพราะยังมีความหวังอยู่เสมอ ท่ามกลางความวุ่นวายนี้ มีแสงสว่างอยู่ นั่นก็คือธุรกิจเครือข่ายแบบกระจายอำนาจ ฟังดูอาจจะยืดยาวหน่อย แต่ขอให้ฟังกันก่อนนะ ลองนึกถึงรูปแบบธุรกิจที่โปร่งใสตรวจสอบได้ และที่สำคัญที่สุด คือไม่มีคนกลางนี่แหละ คือสิ่งที่เรากำลังพูดถึง ธุรกิจเครือข่ายแบบกระจายอำนาจ ช่วยให้คุณสร้างรายได้ด้วยการแบ่งปันสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ ไม่ต้องลงทุนเยอะ แค่ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงต่อวันผ่านมือถือหรือคอมพิวเตอร์ ฟังดูดีใช่ไหม มาดูข้อดีกันเลยดีกว่า ข้อแรก รายได้เสริมเหมาะมากสำหรับคนที่อยากหารายได้เพิ่ม ไม่ว่าคุณจะว่างงานหรือแค่ต้องการเงินเพิ่มอีกนิดหน่อย ธุรกิจนี้ก็ตอบโจทย์ ข้อ 2 ทำงานจากที่ไหนก็ได้ แค่มีมือถือและอินเทอร์เน็ตก็เริ่มได้แล้ว หมดปัญหาการเดินทางเสียเวลาไปกับรถติด ข้อ 3 เป็นนายตัวเอง คุณสามารถจัดตารางเวลาของคุณเองได้ เจ๋งไปเลยใช่ไหม ข้อ 4 ความเสี่ยงต่ำ ไม่ต้องทุ่มเงินเยอะเพื่อเริ่มต้น นี่เป็นเรื่องสำคัญมาก โดยเฉพาะในช่วงนี้ และข้อสุดท้าย สร้างชุมชน ได้พบปะผู้คนใหม่ๆ สร้างมิตรภาพใหม่ๆ เราทุกคนต้องร่วมมือกัน Solution Platform มุ่งมั่นที่จะทำให้รูปแบบธุรกิจนี้มีประสิทธิภาพโปร่งใสและเข้าถึงได้ง่าย เราพร้อมช่วยให้คุณไม่เพียงแค่เอาตัวรอด แต่ยังเจริญก้าวหน้า ยกระดับชีวิตของคุณ สร้างความมั่นคงทางการเงิน และร่วมสร้างชุมชนที่ยั่งยืน แล้วรออะไรอยู่ล่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้ เริ่มสร้างรายได้ พัฒนาชีวิตของคุณ และมาพิชิตความท้าทายทางเศรษฐกิจนี้ ไปด้วยกัน กับธุรกิจเครือข่ายแบบกระจายอำนาจบน Solution Platform อย่าปล่อยให้โอกาสทองนี้หลุดมือไป อนาคตของคุณเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า